ในทุกๆต้นปีจังหวัดเชียงใหม่จะประสบกับปัญหา พี เอ็มสองจุดห้า
ครับ
นะคะ ซึ่งล่าสุดช่วงนี้ก็เกิดปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่แล้วนะคะ โดยจังหวัดเชียงใหม่มีการพบหมอกควันปกคลุมพื้นที่เมือง ขณะที่ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า หลายจุดเริ่มสูงขึ้น เกินค่ามาตรฐาน กระทบต่อสุขภาพของประชาชนค่ะ นักท่องเที่ยวที่เหมารถสองแถวสี่ล้อแดงไปท่องเที่ยวยังวัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่ได้จอดรถที่จุดชมวิวกิโลเมตรที่ห้า เพื่อชมทัศนียภาพ มุมมองของตัวเมืองเชียงใหม่ แต่พบว่ามีหมอกนะคะ หมอกควันปกคลุมบังทัศนียภาพของเมืองเชียงใหม่จนขุ่นมัว ซึ่งหากเป็นช่วงปกติที่ท้องฟ้าแจ่มใส จะมองเห็นทั้งบริเวณเมือง ซึ่งคาดว่าหมอกควันดังกล่าวเกิดขึ้นจากฝุ่นควันในเขตเมืองที่ถูกอากาศหนาวเย็นกดไว้ ประกอบกับลักษณะของภูมิประเทศของจังหวัดเชียงใหม่ที่เป็นแอ่งกระทะ ทำให้ฝุ่นควันไม่สามารถลอยตัวสูงขึ้นได้ค่ะ
คุณผู้ชมครับถ้าเราดูข้อมูลของศูนย์ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมหาวิทยาลัยเชียงใหม่รายงานคุณภาพอากาศหรือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า พบว่าในหลายพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่เริ่มมีค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานเช่นที่บ้านสันกลางอำเภอพร้าวมีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอยู่ในระดับสีแดงที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเชียงดาวค่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอยู่ในระดับสีแดงขณะที่คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ สี่สิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรระดับสีส้มและย่านไนท์บาซ่าในตัวเมืองเชียงใหม่ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ สี่สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอยู่ในระดับสีส้มมีผลกระทบต่อสุขภาพครับ